สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ครับ ตัดผมได้ ตัดผม
มาแต่ไส
นี่เด้ ตรงคำนี่นี่ไหมตรงขามงานนี่ไหมเกี่ยวปะมาอยู่ว่าสิเอิ้นเห็นนอนอยู่กันเลยบ่เอิ้นเลย
นอน กินยาไปสองเม็ด
บ่ ยังวิ่นหัว
กินยาแก้แพ้แล้วก็นอน
อ๋อ
ให้น้ำมูกมันแห้ง
ครับ
ยาแก้แพ้แล้วก็นอน
เราไปกินของกินน้ำไป
อาบน้ำไปนี่
เรียบร้อยแล้วเด้
อาบแล้วก็มาบ่
นะครับแล้วเลย
แล้วก็จั่งมาตัดผมนี่นะ
แล้วเลยมื้อแลงจังแล้วแล้วจังไปอาบไหม
ห้องน้ำ น้ำไหลบ่อยู่หั้น
โอ้ย สุดยอด
กำลังสิออกไปคือกัน
จวดจัด จวดจัดหาเจ้าบ่เห็นมากเลยน้ำกลนมาทนตัว
อะพ้อ หลับ
รับมาแล้ววะ
พ้อกันคลิปหน้า
โอ้เสียงเอียงเพิ่นสูดทางน้ำแข็ง
มื้อแลงเราได้ไปนำก้นกันบ่รึแยกย้ายกัน
ฮะไปคือกันแล้วที่แรกพุ่นแล้วไปใกล้ๆงานพุ่นแล้วจังไปแยกย้ายกันอยู่พุ่น
อ๋อโอเค ไปส่งงานเด้อเด้อ
ครับไม่ยากดอก โอ้ยนึกว่ามันเสียงหยังบ่ได้เทียบเพิ่นเทอั่นอันนั้นเครื่องดื่มลงน้ำแข็งตกใจเบิด โอ้ใกล้แล้วตัวนี้มารอบนี้ไหมขึ้นฉากแล้ว
จักสิได้ถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งก็ถ่ายส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
ครับ
แต่มันบ่คือในงานอีสานเดะ
ก็นี่ล่ะ อัปเดตเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปแม่นบ่หั้นอ้ายว่าแม่นบ่
แม่น แม่น บ่ต้องไป
อืม
เขาเอิ้นว่าบ่ต้องไป อ่า
สิไปเอาแต่ช็อตเด็ดๆตลอดเลยมันสิไปห้วยมันสิไปเด็ดตลอดติแม่นบ่มันก็เด็ดแหน่บ่เด็ดแหน่ล่ะคือกินข้าวนั่นล่ะแม่นบ่อ้าย
แม่น บ่มีบ่มี แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ล่ะ
แม่นห่าลางมื้อก็ป่นปลาห่าลางมื้อก็แจ่วลวกผักแม่นบ่หั้นนึ่งปลาไปจั่งซั้นตั่วลางมื้อก็สิมีแกงมีป่นไปจั่งตั่วแซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ก็เบิ่งกันไปตั่วผู้ใดว่างก็เบิ่งคันบ่เบิ่งก็เปิดถิ้มไว้ก็ได้ดอก
แม่น
<laughs> พันวิว
เจ้าดีเนาะ
พันวิว โอ้ระแวงนำเสียงอั่นที่อันนี้ลงอั่นถัง ว่าแต่เสียงฟ้าอยู่บ่เซา
ไปอาบน้ำเด้อบาดนี้
พู้นแหล้วลงไปหม้องเก่าพู้นแหล้ว
พาพ่อใหญ่หวังไปอาบน้ำ
ครับ
อะ รักษาการแทนเด้อ
รักษาการแทนครับผม เอ้าอ้ายไป เดี๋ยวไปย่างจักหน่อยก่อน อ้อทางนี้สิแล้วแล้วครับนี่รถ อุปกรณ์ไฟกำลังสิเตรียมพร้อมเข้าแล้วครับนะรถเก้าอี้ก็มาแล้ว มาครับผมบัดนี้ พี่น้องครับ อัปเดตหน้างานครับ ติดตั้งฉากแล้ว เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังกะกางเต็นท์นะครับผมกำลังเริ่มแล้วทยอยแล้วแผนกกางเต็นท์แผนกทำทำการกางเต็นท์นะมื้อนี้หัวหน้าใหญ่เลาบ่ค่อยทรงบ่ค่อยสบายปานใดเลากินยาแก้แพ้เลาก็นอนเลาเป็นหวัดเป็นหยังครับพี่น้องก็สิเป็นหวัดที่ผมรู้จักอยู่เมื่อวานมันลมแรงแล้วเลานอนตากลมบัดทีนี้อยู่พื้นบัดนี้ลมล่างบัดนี้ลมบ่ได้ลมขึ้นบนมันลมลงตาราง ก็เลยสิเป็นหวัดซั้นตั่วเพิ่นมื้อนี้จอดรถทางนอกนั่นล่ะครับพี่น้องบ่ได้เอารถเข้าข้างในดอก จอดข้างนอก โอ้ย นี่ น้องโยโร น้องยูโรกำลังสิกางเต็นท์บ่สวัสดีครับ เอ้า <laughs> กำลังสิกางเต็นท์ที่สอง เอ้า ซอยพ่อยุทธเพิ่นซอยพ่อยุทธเพิ่นกางเต็นท์มึงพี่น้องแน่นี่เด้พ่อตัวละโว้ยว่ามันเสียไสแหมโอ้ยว่ามันเสียไส
เรียนอยู่อั่นแม่นครับหน้าหอ
นั่นน่ะ
บ่
น้องยูโรซอยพ่อยุทธกางเต็นท์
โอเคครับอ้ายโอเคครับ
อืม
เลิกก็บ่รู้คือกันครับ
นั่น
บ่รู้คือกันครับอันนี้
แผนกกางเต็นท์ก็เริ่มแล้วครับตอน
ครับ
หลายแล้ว
ประมาณนั้น
ไปเราไปเบิ่งทางในพร้อมไปเบิ่งทางหลังพร้อม เนี่ย ขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้นแล้วว่ามันดอกเห็ดแล้วบัดนี้จักของผู้ใดเป็นของผู้ใดอยู่หม้องใดแหน่บัดนี้เอ้า <laughs> คือนั่งคือนั่งยิ้มเปื่อยๆแท้นั่งเฝ้าเต็นท์โอ้เป็นจั่งใดได้จักคลิปแล้วมานั่งเฝ้า
ยืนมา ของพวงก็ย่างมาแต่พู้นว่า
มา บ่ มาเมื่อกี้นี่บ่
แม่นอีพ่อทิ่ม
บ่แม่นถิ้มเลามาเลามาถ่ายคลิปแล้วบัดเลากินยาแล้วเลาหลับ
แม่นแม่น บ่
แม่น
อีพ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้ในรถบ่
แม่นอยู่รถว่าว่าไปอาบน้ำว่าซั้นว่าอือคือว่าซั้นบ่
ฮึ
อั่น
จั่งซั้น
ตันก็ปล่อยนอนเลยบ่ได้ปลุกมาเลย
บ่อยู่ไสนี่
เพราะว่าปล่อยให้เขานอนพักผ่อน คันสิปลุกก็พู้นแหล้วอยู่ไอ้ นำไอ้แซม คันสิปลุกก็เขากำลังนอนแซบก็เลย
โอ้อยู่พู้นน่ะ แม่นเขากำลังนอนแซ่บแซ่บอีหลีมันเย็นมันนั่น
แม่น แซ่บเนาะมันเย็นเย็นสบายอยู่ศาลามีพัดลมมี
เขาพักผ่อนซะ
โอ้ ให้เขาพักผ่อนเต็มที่ซะ
แม่นๆ
ผู้เขาบ่ทันได้พักผ่อน
ไปได้ได้ไปด้วยครับ
ฮะ
ได้ไปด้วยครับ
ได้ไปโทรศัพท์บ่ไปเบิ่งซื่อซื่อ
ไปเบิ่งเถอะ
แม่น ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ โอ้ อันนี้คือแผนกหาหม้องกางเต็นท์มาคักมาแหน่แท้ออกจั่งใดน้อบัดนี้กางเต็นท์จั่งซี้ โอ้ พู้นบ่ฝั่งทางออก โอ้ โอ้เฮ็ดเฮ็ดเป็นซอยแม่นบ่เฮ็ดเป็นซอย โอ้
พื้นที่มันแคบเราต้องจัดสรรดีๆเด้
เอ๊ะ ซอยอิหยังชื่อซอยมีชื่อซอยบ่
ซอยตัน
ติ <laughs> ว่ามันซอยโลกงซอยโลกีไปจั่งซั้น
วันนี้เรามาเจอพระเอกนะครับผม
โอ้ยก็อย่าว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
โอ้น้องน้องเงาะตัวนี้
้ อ๊าด
เป็นใด
มารอแท้
ตัดผมใหม่เด้ว่าหั้นนี่ตัดว่าหั้นนี่นี่นี่ร้านข้างหน้านี่
บ่ พาไปตัดติเปีย
ไปบ่
ไปต่อ
ไปเดี๋ยวดิข้างหน้านี่
แพงบ่
บ่ร้อยซาว
ไปติล่ะ
เดี๋ยวโฮ้ยถ่ายคลิปแล้วพู้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไป จั่งว่า
เออถ่ายคลิปแล้วจั่งว่ากันบ่ยากดอก
เราสิไปเบิ่งบรรยากาศทางครัว
ครับครับไปย่างไปชมย่างไปชมตอนนี้อีแม่นุ่ยเฮ็ดหยังแล้ว ทางฝ่ายแผนกกางเต็นท์เราพี่น้องเอ้ยผมก็บ่ค่อยได้มาพ้อยามจั่งซี้ดอกครับ
แม่นอีหลีเดะ
ส่วนมากมาเขาเจ้าแล้วแล้ว
โอ้มาค่ำเนาะธรรมดาแหละ
มาค่ำมาค่ำพู้นนะครับ ซอกุ้งเลาก็กำลังติดตั้งของอันนี้เต็นท์
รู้รู้บ่
ผู้บริหาร
ตกลงเราตั้งมื้อใดจักต้น
ฮะ จักเต็นท์สาม
หลายเดะ
เนาะ
บ่บ่ได้
เต็นท์ละพันเต็นท์ละพันโอ้ได้หลายพันเติบ โอ้ยแผนกเสียบครับแผนกเสียบขนครับ
เอา
เอ้าไปฮ้อง
ไปด้วย
โอ้ไปฮ้อง
เดี๋ยวบอกตัวเป็นเป็น
พู้นนะ จุงกระ จุงกระ
อีพ่ออีพ่อไปไหนไปชวนนี่ละ
แม่หวัดดีครับ
ไปผ่อนคลายสวัสดีค่ะ
โอ้ไปผ่อนคลาย
เลาไปนวดเลาไปนวด
อืม
นวดเพื่อสุขภาพ
ปล่อยปล่อยเขาไป
แม่หมากเกษตรคือเป็นตาแซ่บแท้
ฮะ
ใช่ไหม
มันยังไม่แก่
แก่แล้ว
โบ๊ย
มันยังไม่มีเมล็ด
นี่แหม
โอ้มันยังไม่มีเมล็ด
เมล็ดพู้นน่ะ
แก่แล้ว
คน ว่าจะแก่
โอ้เดี๋ยว
อันนี้คนดอกคนดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ทันได้เอ่ยปากเลยเราเอ่ยบอกอย่างนี้เนี่ย
อัน
เลาเว้าลัดตั่วนั้น
คนยังบอกง้อนี่อ้าปากขึ้นก็เห็นลิ้นไก่แล้วบ่จำเป็นต้องเว้า
เลาเลาเว้าลัด
เออ
เลาเว้าลัดแล้ว
เออเจ้าของเว้าเจ้าของบ่เจ็บพอบ่เจ็บใจเท่าคนอื่นเว้านะจ๊ะ
เนี่ย
เออ
บ่ทันบอกบ่ทันบอกเราเว้าสวนกันเรารู้จักว่า
ป๊าด อันนี้มาแต่ไสนี่แม่
ฮะ
ตลาดบ่
มาจากตลาดค่ะ
อืม
เอ้าบักแตงตัวไหนเอากัดเบิ่ง
แตงโมติ
เออ
แตงกวาน้อย
บักแตงกลัวบักแตงกลัวบักแตงโมงนี่
มะระ ขี้นก ครับ อันนี้อ่อมใส่น่องวัวแม่ โอ้ย เนาะ น่องวัวเนาะ วัว
อันนี้พระอีเลิศ
ผัก
วัดคุณเลิศ
คนว่าเลิศก็บ่เลิศส่ำผัก
แม่นบ่
อ่าบอกคุณเลิศ
โอ้คุณเลิศโอ้อีมันบ่สุภาพ
ก็แม่นครับ อันนี้
ปาดเขา
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวร้อนร้อนครับ ร้อนร้อนเลยครับ แม่นอยู่ มือร้อนร้อนเอาบายมัน
เขาได้ซิมคือสิแซ่บแล้ว
แซ่บเนาะ โอ๊ย พี่ๆๆๆของแท้
อุ้ย
อันนี้คือหยังนี่แม่
จังวะ
แกงหมากฟัก นั่น
เดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
ระวังอันนั้นเพิ่นตกเด้อ เออ จับไว้ เออ เออ
ครับพี่น้อง
แฮ่น ๆ ๆ ว้าว
ว้าว
สุดยอด อื้อฮือ
ปาดปาดปาด
เอาปิดๆๆๆๆมันสินั่นสุก อันนี้เด้แม่ อันนี้เด้ครับ อันนี้เด้ครับ ผัดกะเพรามาๆ
ว้าแซ่บ
ๆ ๆ ผัดกะเพรา ตอนกลางวันนะครับ นี้ตอนกลางวันนะครับ
เป็นเรือปะ
ว้าว
ครับเป็นแซ่บแต่ว่า
มันแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย
กินได้ปะนี่
กินได้ครับผม เพิ่นเฮ็ดให้กินแหละครับ <laughs> ดื่มเอา กินไม่ได้ให้ดื่มเอา <laughs> นะแม่นุ่ยวะ
แม่บักลายอยากกิน
โอ้ ดื่มเอาเขาไม่กิน ค่อยดื่ม
เอาเอาหลอดมาดูดเอา
โอ้ย เอาหลอดมา <laughs> เอาหลวดมาดอดเอา
ดอดมาดูด
เอา
เอาหลวดมาดอด
เอาดูดมาหลอด
เอาพี่น้องเราพาชมบรรยากาศนะครับ
เอาลงไว้เดี๋ยวเลย
ฟังทางนี้แล้วแล้วโอ้ยถ่ายตั้งแต่ทางเข้าพู้นแหม เพี้ยทางหนึ่งครับ เอาแล้วแล้วฟังทางนี้ก็ได้ เบื้องหลังนะครับ ฉากก็กำลังติดตั้งครับเหลือระบบไฟนะครับ กับข้าวกับน้ำแล้วเรียบร้อยพ้อกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ